สวัสดีครับ พบกันกับอ้ายเขียนล้อเหล็กอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งแมคโครน้อยนะครับ แมคโครน้อย เพิ่นปรับพื้นที่ สิปลูกหญ้าครับ สิปลูกหญ้า เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ ครับ เนี่ย เพิ่นปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่เพื่อว่าเพิ่นสิปลูกหญ้า อันนี้ก็คือหน้าโครงการครับ โครงการกับหมู่บ้านจัดสรรนั่นล่ะครับ อันนี้เฮาถ่ายแต่แมคโครนะครับ เพิ่นเฮ็ดงานครับ เฮ็ดงาน ปรับพื้นที่สิปลูกหญ้านี่เพิ่นสิเฮ็ดแบบละเอียดนะครับ ปลูกหญ้าครับ ตบให้มันละเอียด ก้อนใหญ่ๆ ก็ให้มันเป็นก้อนน้อยๆ มาปลูกหญ้าปลูกหยังมันก็งามนะครับ บัดนี้เพิ่นก็สิมีทราย ก็สิมีดินดำ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดไปนะครับ อันผู้ปลูกหญ้านะ แต่ว่าเฮาถ่ายแมคโครครับ อันนี้เป็นโกเบครับ โกเบ โกเบ คันสีเขียวครับ มื้อเนี่ยคันสีเขียว คันสีเขียว บ่มีตู้แอร์นะครับ รถแบบนี้บ่มีครับ เพิ่นบ่ใส่ เอาแอร์ธรรมชาติน่ะ เย็นดีครับ อันนี้เพิ่นก็ปรับพื้นที่ครับ เพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดมาเทื่อนึงแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่งามครับ มันปลูกหญ้า มันปลูกยาก เพิ่นก็เลยมาปรับอีกเทื่อนึง ตะกี้มันก็เปียกเนาะครับเนาะ บัดนี้มันก็ก้ำๆ เนี่ยเป็นก้อน เฮาเอาปุงกีตบปุงกีแต่งมันก็แตกออก เป็นก้อนน้อยได้ เมื่อก่อนนี่มันจั่งว่าล่ะเนาะ มันเหนียว ฝนตกอะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ อีกครับ ครับ อันนี้มาเบิ่งทางข้างครับ ทางข้าง ไปใกล้บ่ได้ครับ เพิ่นหมุนไปหมุนมา เฮาอยู่ใกล้บ่ได้ ก็ฝีมือครับ ฝีมือ ปรับพื้นที่ ตบครับ หินก้อนใหญ่ๆ ก็ให้มันแตกเป็นขี้ดินเหนียว บ่แม่นหินหรอกครับ ขี้ดินเหนียว ต้องใจเย็นๆ ครับ หน้างานก็ข้างล่างมันก็เป็นขี้ตมนะครับ มันแห้งแต่ข้างเทิง ข้างล่างเป็นขี้ตม <laughs> รถยืนก็บ่ค่อยอยู่นะครับ เป็นขี้ตม รถมันก็หนักเนาะ อันขี้ตมมันแห้งแต่ข้างเทิง แดดมันฮ้อนแฮง มันก่ำ มันก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ เนี่ยครับ ลักษณะที่เพิ่นปรับไปแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ครับ มันสิเรียบครับ อันนี้พวกที่เพิ่นเฮ็ดไปแล้วนะครับ มันก็สิเรียบ แล้วก็เพิ่นแล้วเพิ่นสิปลูกแท้ๆ บัดนี้เพิ่นก็สิมีคนมาปรับเทื่อหนึ่ง บางเจ้าเพิ่นก็ลงทราย บางเจ้าเพิ่นก็ลงไอ้ดินดำเลยครับ ทางแมคโครก็ปรับไปจั่งซั้นล่ะครับ ยากอยู่ดอกมันโลม รถมันบ่ตรงครับ มันโลม รถมันสิเอียงๆ แบบก็สิปรับยากนำแน่ล่ะครับ ถ้ารถตรงๆ นี่ก็หมุนไปหมุนมาก็ง่ายครับ อันนี้ดินมันโลม เพิ่นปรับเพิ่นก็ค่อยๆ เฮ็ดเอา เพราะว่ารถมันบ่ตรง รถบ่ตรงก็ค่อยๆ ใช้ฝีมือเอาครับ เอาครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่ครับ นำแน่เด้อครับ ของอ้ายเขียนล้อเหล็กครับ ขอบคุณครับ